สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ลบรูปคู่ออก หลังเวียร์จดทะเบียนสมรสส่องไอจีเบลล่า หลังเวียร์โพสต์จดทะเบียนสมรส หลังจากพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ปล่อยภาพคู่กับวิกกี้แฟนสาวนอกวงการเป็นครั้งแรกในไอจีส่วนตัว ด้วยการประกาศให้แฟนๆทราบว่า ทั้งคู่ได้จูงมือกันไปจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วทำเอาแฟนๆและคนในวงการบันเทิงร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย ล่าสุดวิกกี้ก็ได้เปิดไอจีส่วนตัวให้แฟนๆได้ติดตามเช่นกัน โดยได้ลงภาพที่ไปจดทะเบียนสมรสคู่กับเวียร์ด้วยสีหน้าแห่งความสุข เป็นสามีภรรยาอย่างเป็นทางการ ซึ่งถือว่าเป็นภาพคู่ภาพแรกในไอจีของเธอ พร้อมแคปชั่นน่ารักน่ารักว่าฝากครอบครัวคณารสของเราด้วยนะคะ เรียกได้ว่างานนี้ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับ ต่างก็เข้ามายินดีกันถล่มทลาย และสาววิกกี้ก็ได้ตอบกลับแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความยินดีด้วย เรียกได้ว่าทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันถูกต้องตามกฎหมาย ยินดีกับทั้งคู่ด้วยจ้า และเมื่อเข้าไปส่องในไอจีอดีตคนรักของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์อย่างสาวเบลล่าก็พบว่ารูปคู่ในไอจีหายไปเกลี้ยงแล้ว ไม่รู้ว่าจะซ่อนไว้หรือลบไปแล้ว แต่เชื่อว่าทั้งคู่ยังมีความยินดีให้กันเสมอจ้า ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ